หลายคนคงรู้จักชื่อเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ อาชญากรที่สร้างความสยดสยองไว้ในอเมริกา ช่วงปลายยุค แปดสิบ ถึงต้นยุค เก้าสิบ เรื่องราวของเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักล่าในทันที แต่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความผิดปกติที่สั่งสมมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ดาห์เมอร์เกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน เขามีพฤติกรรมแปลก ๆ ที่เริ่มเด่นชัดในวัยหนุ่ม โดยเฉพาะเรื่องความหมกมุ่นกับซากสัตว์ เขาชอบเก็บซากสัตว์ข้างทาง มาแยกชิ้นส่วน และเก็บสะสมกระดูกไว้เป็นความลับ พฤติกรรมเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องราวประหลาดในวัยเด็ก แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโหดร้ายที่ยากเกินจะจินตนาการ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อพ่อแม่ของเขาแยกทางกันทำให้เขากลายเป็นเด็กที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ ดาเมอร์ใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น ความรู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าทำให้เขาเริ่มมองหาอะไรบางอย่างมาเติมเต็ม จนกระทั่งอายุ สิบแปด ปี ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมครั้งแรก เหยื่อรายแรกคือสตีเวนฮิกส์ ซึ่งดาเมอร์ชวนขึ้นรถกลับบ้านไปที่บ้านของเขา ฮิกส์มีอายุเพียง สิบเก้า ปีในขณะนั้น ดาเมอร์ให้การกับเจ้าหน้าที่ในภายหลังว่า เขาอยากให้ฮิกส์อยู่กับเขาตลอดไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เป็นสิ่งที่เขาจะทำซ้ำอีกในอนาคต โดยเขาได้ใช้เหล็กดัมเบล ฟาดเข้าที่ศีรษะของเหยื่อจนเสียชีวิต หลังจากนั้นเขาก็นำศพไปแยกชิ้นส่วนในป่าใกล้บ้าน จากนั้นได้นำชิ้นส่วนศพไปฝังตามจุดต่างๆ และซ่อนเอาไว้ให้มิดชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในครั้งแรกนั้นตำรวจไม่พบสิ่งผิดปกติในตัวของดาเมอร์เลยแม้แต่น้อย หลังจากการฆาตกรรมครั้งแรก เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ก็เข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ปกติ เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตท แต่เรียนไปได้เพียงหนึ่งเทอมก็ลาออก เพราะติดสุราอย่างหนัก ก่อนจะไปเข้าเรียนที่วิทยาลัยธุรกิจแทน จากนั้นเขาก็ตัดสินใจเข้ารับการเกณฑ์ทหาร แต่ก็ถูกปลดประจำการออกในที่สุด เพราะปัญหาการดื่มเหล้าที่คุมไม่ได้ ชีวิตของเขาวนเวียนอยู่กับการเปลี่ยนงานและย้ายบ้านบ่อยครั้ง เขาอาศัยอยู่กับคุณย่าในช่วงหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คดีของเขากลับมาอีกครั้ง หลังเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เขาเว้นช่วงไปนานเกือบ เก้า ปี ในที่สุด ดาเมอร์ก็กลับมาลงมือสังหารเหยื่อรายที่สองของเขาอีกครั้ง การกลับมาของดาเมอร์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาเลือกเหยื่อที่ชื่อสตีเวนชูมี่ เหยื่อรายนี้ถูกดาเมอร์ชวนไปที่ห้องพักในโมเตลแห่งหนึ่ง ในคืนนั้นดาเมอร์ได้ให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ทูมี่ หลังจากที่ทูมี่หมดสติ ดาเมอร์ก็ใช้มีดแทงเหยื่อจนเสียชีวิต และทิ้งศพไว้ในห้องพัก ต่อมาเขาได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก และคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก หลังจากนั้นไม่นานนัก เขาจึงได้กลับมาก่อเหตุฆาตกรรมอีกครั้ง โดยเหยื่อรายนี้คือริชาร์ดเกอริชที่บ้านของคุณย่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาจะใช้ก่อเหตุอาชญากรรมอีกหลายครั้งในเวลาต่อมา หลังการเสียชีวิตของริชาร์ด ดาเมอร์ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่รุนแรงและซับซ้อนมากขึ้น จากการบันทึกการสอบสวน ดาเมอร์เริ่มต้นจากการแยกชิ้นส่วนศพเพื่อกำจัดหลักฐาน แต่จากนั้นเขาก็เริ่มนำชิ้นส่วนศพบางส่วนเก็บไว้เพื่อประกอบความพึงพอใจของตัวเอง ซึ่งการฆาตกรรมในช่วงที่เขาอยู่ที่บ้านของคุณย่านี้ เป็นช่วงเวลาที่ดาเมอร์ได้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการใช้ยาและเครื่องดื่มเพื่อทำให้เหยื่อหมดสติ เป็นวิธีที่เขาทำบ่อยครั้ง จนถูกจับกุมตัวเป็นครั้งแรกในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ และถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ก็ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เลขที่ สองหนึ่งสาม ซึ่งอยู่ในอาคาร Oxford Apartments ย่านมิลวอกกี้ ที่นี่คือสถานที่ที่เขาจะใช้ก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องมากที่สุด เรื่องราวของดาเมอร์เริ่มจากที่เขาได้พบกับนักศึกษาชายที่ชื่อเอ็ดดี้ สมิธที่บาร์แห่งหนึ่ง และชวนให้เขามาที่อพาร์ตเมนต์ของตนเอง สมิธหมดสติจากเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาที่ดาเมอร์ได้เตรียมไว้ และเมื่อสมิธฟื้นขึ้นมา ดาเมอร์ได้ใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิต จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบว่าดาเมอร์ได้ทำการขืนใจสมิธก่อนเสียชีวิต และทำการแยกชิ้นส่วนของสมิธในอพาร์ตเมนต์ เหยื่อรายต่อมาคือริชาร์ดกายบูเคินซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองอเมริกัน ดาเมอร์ให้การว่าเขาได้พบกับริชาร์ดที่บาร์แห่งหนึ่งก่อนจะชวนเขามาที่อพาร์ตเมนต์และลงมือฆ่าเขาโดยใช้ยาและมีดเป็นเครื่องมือ ก่อนจะทำการแยกชิ้นส่วนของบูเคินและทิ้งลงชักโครกทำให้ทางระบายน้ำของอพาร์ตเมนต์ในบริเวณนั้นอุดตันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสร้างความรำคาญกับเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก แต่ไม่มีใครเคยคิดว่าสาเหตุที่แท้จริงจะมาจากอะไร จากนั้นดาเมอร์ก็ยังคงก่อเหตุสังหารต่อเนื่องในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ โดยมีทั้งสตีเวนทูมี่ที่ถูกแทงด้วยมีดจนเสียชีวิตและถูกแยกชิ้นส่วน โทมัสมิลเลอร์ที่ถูกยาจนเสียชีวิตแล้วถูกนำไปฝังไว้ในสวนของอพาร์ตเมนต์ รวมถึงเจมส์โคโคแลนที่ดาเมอร์ได้ขืนใจก่อนจะลงมือฆ่าเขาด้วยการรัดคอและทำการแยกชิ้นส่วน พฤติกรรมของดาเมอร์เริ่มซับซ้อนขึ้นอย่างน่าตกใจ จากบันทึกการสอบสวน เขาไม่ได้เพียงแค่ฆ่าแล้วแยกชิ้นส่วน แต่ยังลงมือชำแหละศพบางส่วน เพื่อเก็บไว้เป็นของที่ระลึก รวมถึงการนำชิ้นส่วนของศพที่เขาชำแหละมาแช่ไว้ในตู้เย็น ทำให้เพื่อนบ้านในตึกเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน การก่อเหตุของดาเมอร์ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของเขาทั้งหมด ดาเมอร์ได้พบกับวัยรุ่นชาวลาว ชื่อโคนารัก ซินทาซอมโพน และชวนให้มาที่ห้องของเขาในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น โคนารักในขณะนั้นอายุ สิบสี่ ปี เขาถูกดาเมอร์วางยาจนหมดสติก่อนจะเริ่มลงมือทำร้าย เพื่อนบ้านของดาเมอร์คนหนึ่งได้สังเกตเห็นถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยของเขา เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากในห้องของดาเมอร์ จึงได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจในทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้อง ก็ได้พบกับโคนารัก ซินทาซอมโพน ที่อยู่ในอาการหมดสติ โดยมีของเหลวที่น่าสงสัยจำนวนหนึ่งอยู่รอบตัวเขา จากบันทึกการสอบสวน เจ้าหน้าที่ได้สอบถามดาเมอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ ดาเมอร์ได้ตอบว่าโคนารักเป็นเพื่อนของเขาและเพิ่งดื่มเครื่องดื่มมึนเมาจนเป็นแบบนี้ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ให้ดาเมอร์นำโคนารักไปที่โรงพยาบาล แต่ดาเมอร์ได้ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น และนำโคนารักกลับไปที่ห้องของเขาเพื่อลงมือทำร้ายเขาจนเสียชีวิต ในรายงานการสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนในเวลานั้น คือจอห์นบาวเซอร์และโจเซฟกาบิชได้รับแจ้งว่ามีเด็กชายวัยรุ่นคนหนึ่ง วิ่งออกมาจากอาคารในสภาพที่เปลือยกาย และมีรอยช้ำหลายแห่ง พวกเขานำตัวเด็กชายคนนั้นไปสอบถาม ดาเมอร์ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า เขาได้ทำการขืนใจเด็กชายคนนั้น ก่อนจะลงมือสังหารเขาโดยการรัดคอ และได้ทำการแยกชิ้นส่วนศพของเขา คดีของดาเมอร์ได้กลับมาอีกครั้งในสายตาของสาธารณชน เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ดาเมอร์มีชื่อเสียงในฐานะฆาตกรต่อเนื่องที่มีรสนิยมแบบเฉพาะทาง และคดีของเขาก็ถูกสื่อมวลชนหลายแห่งรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ทำให้เรื่องราวของดาเมอร์เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น คดีของดาเมอร์ยังคงดำเนินต่อไป เหยื่อรายแล้วรายเล่าถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมในห้องพักของเขา เขาได้ใช้มีดและเครื่องมืออื่นๆ ในการชำแหละศพของเหยื่อ แล้วนำชิ้นส่วนไปซ่อนในตู้เย็นและตู้แช่แข็งของเขาเอง การกระทำเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวให้กับเพื่อนบ้านในอพาร์ตเมนต์ เพราะพวกเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพื่อนบ้านหลายคนได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่คนไหนที่สนใจจะสืบสวนเรื่องราวเหล่านี้อย่างจริงจัง จากบันทึกการสอบสวน ดาเมอร์ได้พบกับนักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่ออเล็กซ์เดลลิน ซึ่งเป็นนักศึกษาชายผิวขาวจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในมิลวอตี ดาเมอร์ได้ชวนเขาไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเอง และให้เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาที่ดาเมอร์ได้เตรียมไว้ อเล็กซ์หมดสติจากเครื่องดื่มนั้น และถูกดาเมอร์ใช้มีดแทงจนเสียชีวิต จากนั้นเขาได้ทำการแยกชิ้นส่วนของศพและทิ้งลงชักโครกทำให้ทางระบายน้ำในอพาร์ตเมนต์มีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง เหยื่อรายต่อมาคือโจเซฟ บาทอน นักศึกษาชายผิวขาวที่ดาเมอร์ได้พบเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง และชวนเขาไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเองอีกครั้ง หลังจากที่โจเซฟหมดสติจากเครื่องดื่มที่ดาเมอร์ได้เตรียมไว้ ดาเมอร์ก็ลงมือสังหารเขาด้วยการรัดคอและทำการแยกชิ้นส่วนศพของเขา จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบว่าดาเมอร์ได้นำชิ้นส่วนของศพไปแช่แข็งไว้ในตู้เย็นของเขาเอง ในคืนนั้น ดาเมอร์ได้พบกับนักศึกษาชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อแอนโทนีชาร์ปที่บาร์แห่งหนึ่ง และชวนให้เขาไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเองอีกครั้ง ดาเมอร์ได้ให้เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาที่เขาได้เตรียมไว้ให้แอนโทนีดื่ม หลังจากที่แอนโทนีหมดสติ ดาเมอร์ก็ได้ใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิต และทำการแยกชิ้นส่วนศพ หลังจากที่ดาเมอร์ก่อเหตุมานานหลายปี ความลับของเขาก็ได้ถูกเปิดโปงในที่สุด เมื่อมีผู้รอดชีวิตจากดาเมอร์ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ผู้รอดชีวิตรายนี้คือเทรซี่ เอ็ดเวิร์ดส์ซึ่งเป็นชายผิวขาวที่ดาเมอร์ได้พบเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง และชวนไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเองอีกครั้ง ดาเมอร์ได้ให้เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาที่เขาได้เตรียมไว้ให้เทรซี่ดื่ม หลังจากที่เทรซี่หมดสติ ดาเมอร์ก็ลงมือใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม เทรซี่กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาได้ต่อสู้กับดาเมอร์อย่างสุดกำลัง และวิ่งหนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของเขาได้สำเร็จ เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนในบริเวณนั้น และได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจในทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พวกเขาได้นำตัวเทรซี่ไปสอบปากคำ และเขาได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า เขาได้ต่อสู้กับดาเมอร์ แล้ววิ่งหนีออกมาได้สำเร็จ เขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ให้เจ้าหน้าที่ฟัง เทรซี่ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาได้พบกับดาเมอร์ที่บาร์แห่งหนึ่ง และดาเมอร์ได้ชวนเขาไปที่อพาร์ตเมนต์ของตนเอง ดาเมอร์ได้ให้เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาที่เขาได้เตรียมไว้ให้ดื่ม หลังจากที่เทรซี่หมดสติ ดาเมอร์ก็ได้ใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม เทรซี่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และต่อสู้กับดาเมอร์อย่างสุดกำลัง ก่อนจะวิ่งหนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของเขาได้สำเร็จ เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนในบริเวณนั้น และได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจในทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พวกเขาได้เข้าไปตรวจสอบในอพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์ และได้พบกับหลักฐานสำคัญ ที่ชี้ให้เห็นว่าดาเมอร์เป็นฆาตกรต่อเนื่อง พวกเขาได้พบกับชิ้นส่วนของศพมนุษย์ที่อยู่ในตู้แช่แข็งและตู้เย็น รวมถึงหัวของมนุษย์ที่อยู่ในตู้ปลา และภาพถ่ายที่ดาเมอร์ถ่ายไว้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่น่าตกใจ และทำให้ต้องรีบประกาศให้ดาเมอร์เป็นบุคคลอันตรายในทันที จากรายงานของเจ้าหน้าที่ในเวลานั้น พวกเขาได้พบกับชิ้นส่วนของศพมนุษย์จำนวน สิบเอ็ด ศพในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในตู้แช่แข็งและตู้เย็น รวมถึงในถังขยะและใต้เตียงนอนของเขาเอง โดยส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนที่ถูกแยกออกจากกันอย่างเป็นระเบียบ เจ้าหน้าที่ได้ให้รายละเอียดของสภาพศพแต่ละรายดังนี้ สตีเวน ฮิกส์ เหยื่อรายแรกถูกฝังในป่าใกล้บ้าน ชิ้นส่วนศพถูกแยกออกจากกัน สตีเวน ทูมิ ศพถูกแยกชิ้นส่วนและทิ้งลงชักโครก ทำให้ทางระบายน้ำของอพาร์ตเมนต์ในบริเวณนั้นอุดตันอยู่บ่อยครั้ง ริชาร์ด เกอริช ศพถูกแยกชิ้นส่วนและทิ้งลงชักโครกเช่นกัน เอ็ดดี้ สมิธ ศพถูกแยกชิ้นส่วนและทิ้งลงชักโครก ริชาร์ด กายบูเคิล ศพถูกแยกชิ้นส่วนและทิ้งลงชักโครก โทมัส มิลเลอร์ ศพถูกฝังในสวนของอพาร์ตเมนต์ เจมส์ โคโคแลน ศพถูกแยกชิ้นส่วน โคนารักซินทาซอมโฟน ศพถูกแยกชิ้นส่วนและเก็บไว้ในตู้แช่แข็งของดาเมอร์ อเล็กซ์ เดลลิน ศพถูกแยกชิ้นส่วนและทิ้งลงชักโครก โจเซฟ บาทอน ศพถูกแยกชิ้นส่วนและเก็บไว้ในตู้แช่แข็ง แอนโทนี ชาร์ป ศพถูกแยกชิ้นส่วน จากบันทึกการสอบสวน เจ้าหน้าที่ได้พบกับหัวของมนุษย์ที่อยู่ในตู้ปลา ซึ่งคาดว่าเป็นของโคนารักซินทาซอมโฟน โดยดาเมอร์ได้ให้การว่าเขามีความสนใจในตัวของเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก จึงได้เก็บชิ้นส่วนของเขาเอาไว้เป็นที่ระลึก ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ห หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในที่สุด หลังจากที่เทรซี่ เอ็ดเวิร์ดส์ผู้รอดชีวิตจากดาเมอร์ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปในอพาร์ตเมนต์และได้พบกับหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าดาเมอร์เป็นฆาตกรต่อเนื่อง และได้ประกาศให้เขาเป็นบุคคลอันตรายในทันที หลังจากถูกจับกุม ดาเมอร์ก็สารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้ทำลงไป เขาสารภาพว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมไปทั้งหมด สิบเจ็ด ศพ โดยมีเหยื่อเป็นชายหนุ่มทั้งหมด เขาได้เล่าถึงเหตุผลที่เขาทำเช่นนั้น โดยอ้างว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่า และต้องการที่จะเก็บเหยื่อไว้กับเขาตลอดไป แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเขาได้พบว่าเมื่อเขาได้ลงมือฆาตกรรมใครไปแล้ว ก็จะไม่มีความสุขอีกต่อไป ดาเมอร์ให้การกับเจ้าหน้าที่ในระหว่างการสอบสวนว่า เขาได้ใช้ยาและเครื่องดื่มมึนเมาในการทำให้เหยื่อหมดสติก่อนจะลงมือฆาตกรรม จากนั้นเขาก็จะนำศพไปแยกชิ้นส่วน และทิ้งลงชักโครก หรือแช่แข็งไว้ในตู้เย็นของเขาเอง ซึ่งเป็นวิธีที่เขาทำบ่อยครั้ง โดยเฉพาะการใช้มีดเป็นเครื่องมือในการชำแหละศพ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำบ่อยครั้ง ในช่วงที่เขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เรื่องราวของดาเมอร์ถูกนำไปเผยแพร่ในสื่อต่างๆ อย่างกว้างขวาง ทำให้เขามีชื่อเสียงในฐานะฆาตกรต่อเนื่องที่มีรสนิยมแบบเฉพาะทาง และคดีของเขาก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ทำให้หลายคนเริ่มกลัวที่จะไปอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวๆ หรือไม่ก็ไม่กล้าที่จะไปไหนมาไหนในยามวิกาล หลังจากการจับกุมของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ การพิจารณาคดีของเขาก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ดาเมอร์ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม สิบห้า กระทงในรัฐวิสคอนซิน และอีก สอง กระทงในรัฐโอไฮโอ ทีมทนายความของดาเมอร์ได้พยายามอ้างว่าเขาเป็นคนวิกลจริตขณะก่อเหตุ และไม่สามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชได้ให้การในศาลว่า ถึงแม้ดาเมอร์จะมีปัญหาทางจิต แต่เขาก็ยังคงสามารถแยกแยะความถูกผิดได้ การพิจารณาคดีของดาเมอร์ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลก มีผู้เข้าร่วมชมการพิจารณาคดีเป็นจำนวนมาก รวมถึงครอบครัวของเหยื่อที่ต้องการจะรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่พวกเขารัก หลังจากที่ดาเมอร์ได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้ทำลงไป ก็ทำให้หลายคนตกใจและไม่สามารถที่จะเชื่อได้ว่ามนุษย์จะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ ในระหว่างการพิจารณาคดี ดาเมอร์ได้กล่าวคำขอโทษต่อครอบครัวของเหยื่อ และได้บอกว่าเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป แต่คำขอโทษของเขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้ครอบครัวของเหยื่อหายจากความเศร้าโศกได้เลยแม้แต่น้อย ในที่สุด เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม สิบห้า กระทงในรัฐวิสคอนซิน และถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตจำนวน สิบห้า ครั้ง ซึ่งเท่ากับ ก ก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี โดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน ส่วนอีกสองกระทงในรัฐโอไฮโอ ถูกตัดสินจำคุกเช่นกัน ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดในเรือนจำ เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ได้ใช้ชีวิตในเรือนจำเป็นเวลาหลายปี เขาถูกย้ายไปที่ Columbia Correctional Institution ใน Portage Wisconsin ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในเรือนจำแห่งนั้น ดาเมอร์ถูกคุมขังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกทำร้ายโดยนักโทษคนอื่น อย่างไรก็ตาม ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาก็ถูกสังหารในเรือนจำ จากการสืบสวน เจ้าหน้าที่พบว่า ดาเมอร์ถูกสังหารโดยเพื่อนนักโทษคนหนึ่ง ที่ชื่อคริสโตเฟอร์สคาเวอร์ ซึ่งเป็นนักโทษผิวสีที่ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาฆาตกรรม สคาเวอร์ได้ใช้เหล็กดัมเบลฟาดเข้าที่ศีรษะของดาเมอร์หลายครั้งจนเสียชีวิต จากการสอบสวน เจ้าหน้าที่พบว่าสคาเวอร์เป็นคนมีปัญหาทางจิต และได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเขามีความแค้นต่อดาเมอร์เป็นอย่างมาก เนื่องจากดาเมอร์ได้กระทำความผิดที่ร้ายแรงเกินจะอภัยได้ จากรายงานทางการแพทย์ ดาเมอร์เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง และถูกประกาศว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุในทันที คดีการสังหารดาเมอร์จึงถูกยุติลง ทำให้เรื่องราวของเขาก็ได้สิ้นสุดลงไปพร้อมๆกัน ในปัจจุบัน เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ อายุ สามสิบสี่ ปีในขณะที่เสียชีวิต ครอบครัวของเหยื่อหลายคนยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับบาดแผลที่ดาเมอร์ได้สร้างไว้ ส่วนคริสโตเฟอร์ สคาเวอร์ยังคงรับโทษในเรือนจำและยังคงมีปัญหาทางจิตอยู่เช่นเดิม และเขาได้ถูกย้ายไปอยู่ที่เรือนจำที่ปลอดภัยมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต